สำหรับใครที่นะครับใช้รถเก่าแล้วไฟเหลืองนะครับนี่ครับผมมีผลิตภัณฑ์นะครับนอตเดี๋ยวเราลองมาดูนะนี่มาดู ไฟเหลืองแบบนี้นะดูว่ามันจะขัดออกไหมนะอันดับแรกก็คือเป็นน้ำยาตัวนี้ นี่เราฉีดก่อนเลย ฉีดไปเลยนะครับนี่ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะออกไหมเพียงขวดละร้อยกว่าบาทเองอะ จัดส่งฟรีเก็บปลายทางไม่แพงนะนี่ดูนี่มาดูคราบเหลืองๆดิ เห็นปะไหลออกแล้ว เห็นไหม อ่าดู เนี่ยไอ้พวกที่มันเป็นคราบไฟเหลืองๆดูดิออกเลยอะ เป็นเหมือนแบบขี้สนิมอะไรแบบนี้เลยอะดูดิ ขวดละร้อยกว่าบาทอะครับคิดดูท่านผู้ชม เก็บปลายทางจัดส่งฟรีนะใครที่สนใจก็กดสั่งซื้อในตะกร้าได้อันนี้อันนี้เราฉีดทิ้งไปก่อน ลองดูข้างหนึ่งก่อนนะ ดู อันนี้แบบเรียวๆเลยนะไม่ต้องตัด เนี่ยน้ำยาอันนี้จะเป็นแบบสีขาวนะ นอตนอต เดี๋ยวจะมีน้ำยาเคลือบอีกทีอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราเช็ดออกเลย นี่เลย ดูนะเช็ด ปึ๊บ ดูดิ เนี่ยดูดิ เอ๊ะดู คราบเหลืองๆเนี่ยเห็นไหม แต่ น้ำยาถ้าโดนสีรถก็ไม่เป็นไรนะครับเนี่ยล้างออกได้ตรงนี้ไม่เป็นไรนี่ดู จริงๆอ่ะเราต้องทิ้งให้มันนานกว่านี้นะมันก็จะกัด ออกแต่ว่าเดี๋ยวมันนานไงคลิปอ่ะผมก็เลยรีบเช็ดอ่ะให้ดูเนี่ย ก็ดีกว่าเดิมหน่อยไหม อ่ะ ดู จากไฟเหลืองๆนะ เออ ดูแล้วก็ เอ่อร้อยเอ่อหกสิบกว่าบาทเองเนี่ยก็จะมีสองตัวน้ำยาตัวนี้ก็จะเป็นตัวเคลือบดู โปะโปะอย่างเงี้ยไปแต้ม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  เราก็มีผ้าแถมให้ไปด้วยนะครับในกล่องนะครับนี่ก็ถูเช็ด นี่ผมทำแบบคร่าวๆนะ อืม คือบอกเลยว่า ดีกว่าเดิมอ่ะ ไฟจะดูดีเลยไอ้ตรงที่มันแบบเป็นเหลืองๆไปติดสีรถเนี่ยไปล้างรถมันก็ออกแล้วนะไม่ได้เป็นอะไร นี่ดู เห็นปะโหวิ่งเลยเนี่ย พยายามถ่ายแบบหามุมให้ดูมันวิ่งหน่อยแบบ เออเนี่ยเห็นปะมันก็จะใสๆเลยเนี่ยจากตอนแรกแบบเหลืองๆอ่าเดี๋ยวข้ามไปฝั่งนู้นหน่อยดวงนู้น อ่าดู เห็นปะ เหลืองๆฟ้าๆฉีดเลย จริงๆต้องทิ้งไว้สักประมาณ สามสี่ นาทีนะแต่อันนี้เดี๋ยวคลิปมันนานเราก็ รีบทำรีบเช็ดอ่ะ ดูว่ามันกำลังไหลเห็นป่ะ โหดูดิ เห็นปะที่มันเหลืองๆเนี่ยเยิ้มเลยอ่ะ อ่าเช็ดเลยนะไม่รอแล้วแต่จริงๆต้องรอหน่อยอ่ะดูเนี่ย โดนมือได้ไม่เป็นไรนะครับน้ำยาอืม ก็จะกัดออกหมดอะดูดิ จริงต้องทิ้งไว้นานกว่านี้นี่นี่เห็นป่ะนี่ไอ้ที่เราฉีดแล้วดูตรงสีรถเหลืองๆเห็นป่ะ เนี่ยมันก็จะเหลืองหลุดออกมานะแต่มันล้างได้นะครับ ไม่มีปัญหา ไปแบบกันไวๆเลย เพียงน้ำยาเพียงละขวดละร้อยกว่าบาทอะ ออก ออกดีมากนะใครสนใจก็กดสั่งซื้อที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยใน TikTok ที่ผมปักหมุดไว้นะครับ จัดส่งฟรีเก็บปลายทาง นี่จะเป็นตัวเคลือบ เพียงเหลืองก็จะหลุดออกไปก็จะดีกว่าเดิมอ่า นี่ครับ น้ำยาตัวนี้นะ จัดส่งฟรีเก็บปลายทางเพียงร้อยหกสิบกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับแถมผ้าให้ด้วยสองผืนนะครับนี่เราก็ใช้ได้นานนะรถเก่าไฟเหลือง สามารถใช้ได้กดสั่งซื้อที่ตะกร้าด้านล่างเลยครับขอบคุณครับ